สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยชุดช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวนสองชุดดำเนินการชุดเจาะบ่อน้ำบาดาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสิบบ่อโดยดำเนินการบ่อที่สิบในพื้นที่บ้านหัวถนนหมู่ที่เก้าตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจำนวนหนึ่งบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วลึกเก้าสิบเมตรพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเทฐานคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ปริมาณน้ำที่ได้รับจำนวนห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงโดยมีราษฎรจำนวนสี่สิบเอ็ดครัวเรือนหนึ่งร้อยสิบสองคนได้รับประโยชน์ และในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็ได้จัดชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวนสองชุดดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสิบบ่อโดยดำเนินการบ่อที่เก้าในพื้นที่บ้านบ้านสวนหมู่ที่แปดตำบลควนโสอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาจำนวนหนึ่งบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วลึกเก้าสิบเมตรพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเทฐานคอนกรีตเรียบร้อยแล้วปริมาณน้ำที่ได้รับจำนวนห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงโดยมีราษฎรจำนวนยี่สิบเก้าครัวเรือนหนึ่งร้อยสองคนได้รับประโยชน์และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ